พ่อ นี่พ่อกินอะไรอ่ะ
พ่อคนเดียวทำไมต้องมีปัญหาขนาดเนี้ย
ฉันก็เบื่อเรื่องนี้เต็มทนแล้ว
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของครอบครัวฉัน
พูดอย่างนี้กับพี่สะใภ้ได้ยังไง
แล้วทำไมฉันจะพูดไม่ได้
เราจะมาทำแบบนี้ไม่ได้นะ
ฉันก็เบื่อมานานแล้วเหมือนกันในปัญหาเรื่องพ่อเนี่ย
ถ้าเกิดมันทำให้พวกแกลำบากมากนักนะพ่ออยู่คนเดียวก็ได้
เจ็บ เจ็บออกมาคุยกันดิ เจ็บ
อ้าวพี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่แก้ม สวัสดี ว่าแต่มีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าเนี่ยทำไมพี่เสียงดังโวยวายมาเชียวหรือมีปัญหาอะไรเหรอ
จะไม่มีได้ยังไง นี่เรามีเรื่องต้องคุยกันหน่อยดิ
คุยกันเรื่องอะไรอะพี่
ก็เรื่องพ่อไง
เรื่องนี้อีกแล้ว ฉันก็นึกว่าเรื่องอะไร
ตามที่เราตกลงกันเราจะผัดกันดูแลพ่อคนละอาทิตย์ แต่นี่เดือนหนึ่งแล้วนะ
ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้ว ก็เราตกลงกันไว้หนึ่งอาทิตย์ไงว่าจะสลับกันดูแลพ่อ แต่นี่มันปล่อยมาหนึ่งเดือนแบบนี้มันไม่ถูกต้องป่ะจิ๊บ เราจะมาทำแบบนี้ไม่ได้นะ
ก็ข้อตกลงอ่ะพี่เป็นคนคิดฉันไม่ได้อยากจะทำข้อตกลงนี้กับพี่ด้วยซ้ำอ่ะ
อ้าวแล้วทำไมแกพูดแบบเนี้ย อะไรอ่ะพ่อคนเดียวทำไมต้องมีปัญหาขนาดเนี้ย
ก็นั่นน่ะดิพ่อแค่คนเดียวทำไมถึงพี่มามีปัญหากับฉันขนาดนี้เนี่ย
ก็เราไม่ทำตามคำพูดอ่ะ
ทีของพี่ตั้งสองเดือนฉันยังไม่ได้ว่าอะไรพี่เลยสักคำนะ
ก็ตอนนั้นพี่มีเหตุจำเป็น แต่ตอนนี้มันไม่มีไง
ตอนนี้ฉันก็มีเหตุจำเป็นเหมือนกันถ้าพี่จะมาคุยเรื่องพ่อกับฉันตอนเนี้ย ฉันว่าฉันยังไม่พร้อมหรอกนะเพราะฉันก็มีธุระที่ต้องทำเหมือนกันน่ะ
จำเป็นอะไรวันๆพี่ไม่เห็นเราทำอะไรเลยเราก็เอาแต่ดูต้นไม้ชมนกชมไม้ งานการก็ไม่ทำ
พี่จะรู้ได้ยังไงธุระของฉันเยอะแยะจะตายไปพี่ไม่ได้มาอยู่กับฉันตลอดเวลาสักหน่อยนี่
ยุ่งอะไรนักหนา ตัวเองจัดการดิ
พี่ ต้องคุยให้รู้เรื่องวันนี้นะ ฉันก็เบื่อเรื่องนี้เต็มทนแล้ว หนึ่งเดือนเต็มๆ ฉันต้องทนกับเรื่องเนี้ย น่าเบื่อที่สุดเลย
นี่เธอไม่ต้องมาทำเป็นพูดเลยนะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของครอบครัวฉันเธอเป็นแค่คนนอกไม่เกี่ยวกับครอบครัวเราซะด้วยซ้ำฉันว่าเธออยู่เงียบๆไปเถอะ
จิ๊บ พูดอย่างนี้กับพี่สะใภ้ได้ยังไง
แล้วทำไมฉันจะพูดไม่ได้ฉันพูดผิดตรงไหนก็ในเมื่อเขาเป็นคนนอกจริงๆอ่ะไม่ใช่สายเลือดเดียวกันกับครอบครัวเราด้วยซ้ำเขาก็แค่แต่งงานเข้ามาใช้ชีวิตอยู่กับพี่เท่านั้นแต่ถ้าวันหนึ่งเลิกกันไปอ่ะเขาก็กลายเป็นคนนอกอยู่ดีหน้าพี่ตอนนั้นอ่ะเขาคงไม่อยากมองด้วยซ้ำ
เขาเป็นเมียพี่เขาแต่งเข้ามาในบ้านเราเขาก็เป็นครอบครัวเดียวกับเรา แบบนี้เราพูดจาแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะ อีกอย่างวันเนี้ยพี่ก็มีครอบครัวพี่มีเมีย พี่อยู่บ้านกันสองคนมันมีคนให้ต้องดูแล เราอะอยู่แค่คนเดียว เรามันไม่มีผัวไง งานก็ยังไม่ได้แต่งอยู่ก็ตัวคนเดียว มันจะอะไรได้
ก็เพราะเป็นอย่างนี้ไงถึงไม่มีผัวสักทีอ่ะ
ตัวเองตัวเองอย่าพูดแบบนั้นกับน้องเขาสิคะน้องเขาเสียใจหมด
ก็พูดเรื่องจริงนี่ ดูพูดเข้าสิ นี่ฉันพี่สะใภ้เธอนะพูดจาไม่ให้เกียรติกันบ้างเลยนะ
ก็ที่ไง ฉันยังไม่มีผัวเลยจริงๆพี่ก็น่าจะเห็นใจฉันบ้างนะ ยิ่งฉันอยู่ตัวคนเดียวแบบเนี้ยพี่ก็ควรจะเห็นใจฉันมากกว่าเดิมด้วยซ้ำอ่ะ
ก็เพราะตัวคนเดียวไงล่ะมันถึงจะยิ่งต้องทำตามข้อตกลง ยังไงวันนี้เราต้องคุยกันให้รู้เรื่อง พี่ยังไม่ปล่อยให้มันค้างคาแบบนี้ละ
ก็ดี งั้นฉันว่าเรามาคุยข้อตกลงนี้ให้มันจบในวันนี้เลยดีกว่าว่าพี่จะเอายังไงฉันก็เบื่อมานานแล้วเหมือนกันในปัญหาเรื่องพ่อเนี่ยคุยให้มันจบๆไปเลยจะได้ไม่ต้องมามีปัญหากันอีก
เนี่ย ตอนเด็กๆแกโดนตามใจจนเคยตัวแล้วไงแกถึงเอาแต่ใจแบบนี้ เอะอะอะไรก็จะได้จะได้จะได้หลังจากนี้พี่จะไม่ยอมให้แกมาทำแบบนี้ใส่พี่อีก
รีบๆให้มันจบวันนี้นะพี่ฉันก็อยากจะไปทำอะไรของฉันบ้างแล้ว น่าเบื่อที่สุดเลย
อืมนี่ ถ้าเกิดมันทำให้พวกแกลำบากมากนักนะ พ่ออยู่คนเดียวก็ได้
พ่อ พ่อ
พ่อ
เตี้ย
พ่อ
อืม
พ่อมันไม่ใช่อย่างนั้นนะพ่อ พวกผมไม่ได้ลำบากเลย
จริงค่ะพ่อมันไม่ใช่แบบนั้นนะคะ พ่ออย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะคะ
ก็พ่อก็ไม่อยากเป็นต้นเหตุให้แกทะเลาะกัน
มันไม่ใช่อย่างนั้นพ่อ ที่ทะเลาะกันเนี่ยก็เพราะไอ้จิ๊บไปแหละ มันเก็บพ่อไว้ต้องเดือนหนึ่งตกลงกันไว้ว่าจะผัดกันดูแลหนึ่งอาทิตย์แต่นี่เดือนหนึ่งแล้วมันยังไม่ยอมมาพ่อมาอีก
อะไรพี่พี่จะมาโยนความผิดให้ฉันแบบนี้ก็ไม่ได้นะพี่มาพูดจาแบบนี้กับฉันก็ไม่ถูกพี่เป็นคนทำผิดคำสัญญาเองเอาพ่อไปอยู่ด้วยตั้งสองเดือนฉันยังไม่ว่าอะไรพี่เลยสักคำนะ
ตอนนั้นมันผ่านไปแล้ว ก็นี่มันเรื่องใหม่แล้ว นี่มันครบแล้วเอาพ่อมาได้แล้ว
ฉันไม่ให้พ่ออยู่กับฉันน่ะฉันดูแลพ่อได้ดีกว่าพี่อีกพี่แต่งงานไปแล้วมีครอบครัวแล้วเนี่ยพี่ก็ต้องดูแลเมียสิพี่จะเอาเวลาที่ไหนมาดูแลพ่อ
ก็พี่บอกแล้วไงเพราะพี่มีเมียแล้วพี่มีกันสองคนสองคนมันก็ต้องดูแลดีกว่าคนเดียวหรือเปล่าเราอะผัวก็ยังไม่มีดูตัวคนเดียวจะดูแลพ่อได้ดีแค่ไหนกันมีเมียนี่แหละให้ช่วยกันดูแลพ่อ
เอ้าก็เพราะฉันอยู่คนเดียวฉันก็มีเวลาดูแลพ่อได้มากกว่าไง
ฉันเนี่ยขัดสเก็ตบอร์ดจนเงาวับเลยผ่านไปเป็นเดือนแล้วเนี่ยพ่อยังไม่มาเล่นกับหนูเลยพ่อ ไปเล่นสเก็ตบอร์ดกับหนูนะ นะนะนะพ่อฝุ่นมันจะเกาะอีกรอบแล้วเนี่ย
เออพ่ออยู่กับพวกผมอะพวกผมไม่ได้ลำบากหรอก
แต่พ่อลำบาก
ลำบากอะไรอะพ่อ นี่หนูดูแลพ่ออย่างดีเลยนะ พ่ออยากทำอะไรอยากกินอะไรหนูพาพ่อไปกินทุกอย่างเลยนะ พ่อ นี่พ่อกินอะไรอะ
กินห่อหมก
ห่อหมก
อืม
อะไรเนี่ยพ่อ ไม่มีเนื้อปงเนื้อปลาเลย
อยากกินมาหลายวันแล้ว
พ่ออยากกินมาหลายวันทำไมพ่อไม่บอกล่ะ
พ่อกินหูฉลามมาหลายวันแล้วพ่อก็อยากจะกินในอย่างธรรมดาธรรมดาบ้าง นะ
พ่ออยากกินอาหารธรรมดา
อืม
ธรรมชาติ เห็ดมัตสึทาเกะไงพ่อ หนูพาพ่อไปกินที่ธรรมชาติธรรมชาติได้เลยนะฮอกไกโด กินเห็ดเสร็จแช่น้ำแร่ออนเซ็นต่อไงพ่อ หูยสบายชิลจะตายพ่อ
พ่ออยากจะกิน อยู่ที่บ้านแล้วก็ดูซีรีส์ไปด้วย
พ่ออยากดูซีรีส์เหรอ พ่อดูซีรีส์จะไปสนุกอะไรพ่อไปสถานที่จริงเลยพ่อ ไปเกาหลีดีไหม เกาหลีกินหมึกไง หมึกสดๆเลยพ่อ แล้วก็ผักก็ต้องเป็นกิมจิพ่อโอ้ยไปเลยไหมพ่อหนูพร้อมแล้วเนี่ย
เอาเอาตามที่แกสบายใจอ่ะแล้วนี่ว่าไง
พ่อเอาวางไว้ตรงนี้แหละ เดี๋ยวให้แม่บ้านเอามากินก็ได้
เอาเอาเอาอืม
ไปพ่อ แค่พ่อบอกว่าอยากกินกุ้งใช่ไหม หนูก็พาพ่อบินไปกินถึงสกอตแลนด์เลยไงกุ้งล็อบสเตอร์ตัวใหญ่ๆเลยอะพ่อ หรือจะเนื้อปูแน่นๆ หนูก็พาไปกินถึงแดวอนเลยนะพ่อ หรือพ่อบอกอยากกินไข่ปลา ไข่ปลาตลาดนัดที่แม่บ้านซื้อมันไม่อร่อยพ่อ หนูก็เลยพาพ่อบินไปกินไข่ปลาคาเวียร์ที่อิหร่านเลยไง หนูพาพ่อไปกินแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยนะ พ่อไม่เห็นจะลำบากเลย
นี่พ่อพูดถึงไอ้จิ๊บใช่ไหมที่มันทำให้พ่อลำบากเนี่ยไม่ถามพ่อสักคำว่าอยากกินอะไรยัดเยียดอะไรให้พ่อกินอยู่กับผมเนี่ยพ่อก็ได้ไปเที่ยว พ่อ ไป
อะไร
ผมจองทริปเทือกเขาเอเวอเรสต์ไว้ละเดี๋ยวเราไปตีแบดกันข้างบนนั้นกันพ่อ
ที่แบบ
ไอ้แบด
ถอยไปเล่น
เนี่ย
ขอข้างบ้านก็มี
โอ้พ่อมันเหมือนกันที่ไหนเล่าไปตีบนยอดเขาซึมซับอากาศบริสุทธิ์พลังแห่งธรรมชาติ
พ่อกำลังดูซีรีส์อยู่
โอ้ยซีรีส์ดูเมื่อไหร่ก็ได้พ่อไปเอาพลังจากแกนโลกก่อนปะไปไปเลยเร็วพ่อ ได้ไปดิสนีย์แลนด์ได้ไปยูนิเวอร์แซลไหนจะโตเกียวไหนจะสิงคโปร์ไหนจะฮ่องกงได้ออกกำลังกายได้มี activity ใหม่ๆร่างกายก็จะได้สดชื่นแข็งแรง
ทำไม ก็ฉันพาพ่อไปกินของดีๆทั้งนั้นแหละ กิจกรรมกิจกรรม adventure อะไรของพี่อ่ะ พี่บ้าหรือเปล่า พี่ดูพ่อด้วย พ่ออายุเท่าไหร่แล้ว พี่จะพาพ่อไปเล่นดิสนีย์แลนด์ใส่หัวมิกกี้เมาส์อย่างนี้เหรอ พี่บ้าหรือเปล่า พ่ออายุเท่าไหร่แล้ว
โอ้ยแล้วเราเราเคยถามพ่อไหมว่าพ่ออยากกินอะไรอายุปูนนี้แล้วกินแบบนั้นได้ที่ไหน
นี่ฉันพาพ่อไปไหว้พระทั่วโลกเลยนะ ที่ไหนดังๆฉันก็พาไปไหว้ทั้งนั้นแหละ พรุ่งนี้ก็เนี่ยจองตั๋วเครื่องบินไปแชร์กงหมิวที่ฮ่องกงอ่ะ พี่ไม่เห็นมีเวลาพาพ่อไปไหว้พระอย่างนี้บ้างเลย
นี่แช่งพ่อเหรอทำไมแกเป็นคนแบบนี้เนี่ย
ฉันไม่ได้แช่งพ่อเลยนะ พ่อแก่แล้วอายุเยอะ ฉันก็แค่พาพ่อไปสงบจิตสงบใจเข้าวัดทำบุญ ใครจะพาไปให้หัวใจเต้นแรง adventure ตลอดเวลาเหมือนพี่บ้าหรือเปล่า
โอ้ยไหว้พระจะช่วยอะไรได้มันต้องออกกำลังกายมี activity
โอ๊ยเลิกเถียงกันได้แล้วพ่อ ไปเล่นสเก็ตบอร์ดกับหนูนะพ่อเล่นเก่งกว่าพี่อาจเยอะเลย
เออวันนี้อากาศมันดีไปอืม สงบ เย็นดี
พ่อ ไปไปเล่นสเก็ตบอร์ดกันไป
สเก็ตบอร์ดอีกแล้วเหรอ
ใช่ไงพ่อมันต้องเล่นทุกวันพ่อจะได้เก่งไง
วันนี้พักสักวันดีไหม
ไม่ได้พ่อต้องเล่นทุกวัน มันต้องเล่นทุกวันพ่อจะได้เก่งไงตอนนี้พ่อจะเก่งกว่าพี่อาจแล้วนะมาเร็ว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 ลุกเร็วลุกเร็ว
โอเค
นั่นนั่นนั่นไปเล่นกับหนูนะ
พ่อไปอยู่กับพวกผมดีกว่า
เอาพอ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  พ่อว่าพ่อไปอยู่คนเดียวดีกว่า
ฮะ
อยู่กับพวกแกแล้วปวดหัว พ่อซื้อบ้านไว้ที่สวิตเซอร์แลนด์นะแล้วถ้าพวกแกคิดถึงพ่อพ่ออยากจะก็ ไปหาพ่อที่สวิตเซอร์แลนด์ก็แล้วกัน พ่อไปละโอเคนะ
เอ้า
พ่อ
พ่อ
แล้วใครจะเล่นสเก็ตบอร์ดกับหนูวะพ่อ
พ่อ พ่อ
พ่อ แชร์กงหมิวพรุ่งนี้ไปแล้วนะพ่อ
ไม่เป็นไร
พ่อแล้วยูนิเวอร์แซลสิงคโปร์ แกนั่นแหละจิ๊บ
เพราะพี่นั่นแหละ ถ้าพี่ไม่มาวันนี้นะ พ่อก็ต้องบินไปทำบุญกับฉันพรุ่งนี้แล้ว
พวกแกนั่นแหละเอาแต่ให้พ่อกินอะไรก็ไม่รู้เนี่ยสมองฟั่นเฟือนไปหมดแล้ว
เพราะพี่นั่นแหละพี่มาหาเรื่องฉันถึงบ้านแบบเนี้ยทำให้พ่อปวดหัวต้องบินไปอยู่สวิตเซอร์แลนด์เลยอะ
แกนั่นแหละไอเด็กไม่มีจินตนาการ
เล่นสเก็ตบอร์ดคนเดียวก็ได้